ต่างชาตินะคะมีไม่น้อยที่สนใจนะคะเรื่องสายมูนะคะมากขึ้นนะคะบางคนก็สนใจมาสักคิ้ว ทำหน้าตามโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่มิ้นแปลกใจมากเลยนะหรือว่าสักนี่จะเห็นเยอะมากนะคะตั้งแต่อาจารย์สักชื่อดังที่มีดาราแบบระดับแองเจลิน่าโจลี่อะไรเงี้ยเพียร์สบรอสแนน มาสักแล้วอะเนาะแล้วก็ตอนนี้พี่มินก็รู้จักอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะคะก็มีลูกค้าฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะเปิดสำนักสักอยู่ที่ภูเก็ตอะไรแบบเนี้ยนะคะก็คือต่างชาติอ่ะเขาสนใจมาทางนี้นะแล้วก็เวลาที่เขาสนใจเนี่ยเขาจะไม่ได้สนใจในแนวแบบพวกเราเนี่ยมันอยู่ในประเทศแห่งความเชื่อใช่ไหมมันก็จะมูเพราะเป็นความเชื่อต่อกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นความเชื่อดั้งเดิมแต่ฝรั่งเนี่ยเขาสนใจในสิ่งที่เขาพยายามหาข้อพิสูจน์ทางพลังงานเขาแบบมีความคิดที่หาเหตุผลและเอาวิทยาศาสตร์มาเทียบเคียงในเรื่องของพลังงานหรือมิติลี้ลับอะไรประมาณเนี้ยนะคะเขาก็มีความเชื่อนะคะเขาก็มีความเชื่อได้นะคะ อย่างหนังฝรั่งหนังแบบมาเวลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะพยายามหาสิ่งที่ เทียบเคียง พลังงานว่ามันจะต้องถูกมีชื่อเรียกว่าอะไรเป็นกฎอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าพี่มิ้นรู้เรื่องไหมนะคะอ่านก็ไม่ทันฟังก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเวลาดูหนังมาเวลนะคะอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้นะว่าฝรั่งเขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกัน นะคะในท้ายที่สุดแล้วมันก็คือ พลังงานหนึ่งในธรรมชาตินี่แหละมันขึ้นอยู่กับใครจะเข้าถึงได้มากได้น้อยและเข้าถึงและเข้าใจในระดับไหนนะคะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการตลาดที่ดีเหมือนกันนะในประเทศเรานะคะที่ก็ทำให้มันเป็นสินค้าเศรษฐกิจไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมทางความเชื่ออะไรแบบประมาณเนี้ยแต่แค่มันจะต้องมี limit แค่นั้นเองเราก็มีสติปัญญาคล้ายๆฝรั่งเขาสินะคะเราชอบทำอะไรตามฝรั่งนี่นะคะเราก็เชื่อ แบบมีเหตุผลเหมือนเขาอะไรอย่างเนี้ยนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ศาสนาแห่งปัญญาที่สุดเนี่ยก็คือศาสนาเราอยู่แล้วศาสนาพุทธแต่เราเข้าถึงพุทธในแบบแค่ประเพณีที่มันเป็นพุทธบวกพราหมณ์มานานแล้วนะคะดังนั้นจริงๆทรัพยากรของเราอะในเรื่อง ของศาสนาที่ให้ปัญญาสูงสุดเนี่ยมันมีมากอยู่แล้วแต่แค่เรายังเข้าไม่ถึงแค่นั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยก็เข้าให้ถึงปัญญาในระดับนั้นด้วยนะคะแล้วก็เอามา เอาใจที่เข้าถึงปัญญาในระดับนั้นมาเลือกใช้ความเชื่อในระดับที่เหมาะสมเพื่อที่จะเข้าถึงซึ่งพลังงานอะไรบางอย่างที่เราอาจจะมีเหตุปัจจัยได้รับประโยชน์จากพลังงานในศาสตร์วิชานั้นๆก็ได้อย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นแค่ว่าเราเข้าไม่ถึงซึ่งพลังงานนั้นๆหรอกแต่เพราะเราไม่มีเหตุปัจจัยแต่เราอาจจะได้แค่กำลังใจก็ได้อะนะคะแบบว่าสักคิ้วแล้วสวยอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเราเข้าไม่ถึงพลังงานโง่เฮงอะไม่รู้ว่ามันปรับเปลี่ยนแล้วมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แค่เป็นกำลังใจก็แล้วกันนะคะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมีประโยชน์หมดแหละมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ประโยชน์มันเป็นมากน้อยขนาดไหนที่ไม่ทำให้ตัวเองหลงงมงายค่ะ